สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง SwiftieZ กันอีกแล้ว และวันนี้เราจะมาทำการปลูกพืชที่หายากที่สุดในอัปเดตใหม่ครั้งนี้นะคะ โดยอันนี้เนี่ยจะอัตราออกอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือจะเป็น Princessthorn อันนี้เลยนะคะทุกคน หรือว่าชื่อไทยก็ประมาณว่าเจ้าหญิงหนาม <laughs> ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน บุ๋มแปลมาจากแปลภาษาโดยตรงเลย เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกกันค่ะทุกคน แต่ว่าการปลูกของเรามันจะไม่ธรรมดาตรงที่บุ๋มจะใช้สัตว์ที่ทำให้มันใหญ่มากขึ้นนะคะทุกคน เราจะลองทั้ง Moon Cat และเราก็จะลองทั้งเม่นหนามมันเองค่ะทุกคน อ่ะ โดยสูตรแรกบุ๋มจะลองจาก Moon Cat ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราทำให้น้องโตก่อนดีกว่า Nemo Shop ร้านขายสินค้าไอเทมและบริการต่างๆใน Roblox ในราคาที่คุ้มสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow a Garden Dead Rails Blox Fruits หรือแมปอื่นๆอีกเพียบ ใครหาของ rare ๆบอกเลยว่าร้านนี้มีเพียบค่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ โอเค โตเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะรอนะคะให้น้องไทรเซราทอปเหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีสิบห้าวินะคะ แล้วเราก็จะปล่อย Moon Cat ทั้งหมดที่บุ๋มมีหกตัวลงไปนะคะ และเราก็จะใช้การย้ายไปอยู่ในวงของ Moon Cat อ่า จากนั้นก็จะใช้เป็น Grandmaster Sprinkler ที่มีเพียงแค่อันเดียวของบุ๋ม แล้วก็ Master Sprinkler แล้วก็ Godly แล้วก็ทุกๆ Sprinkler ที่บุ๋มมีนะคะ ในการช่วย ก็จะมาดูว่าจะโตแค่ไหน ซึ่งเราก็ต้องอาศัยดวงด้วยเพราะบุ๋มก็ไม่มั่นใจว่า <laughs> น้องแมวจะนอนทับกันหรือเปล่า บุ๋มไม่มีแพนเค้กเลยค่ะทุกคน เสียดายมาก ปึ๊บปึ๊บ เตรียมย้าย นอนไหน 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 นอนแล้ว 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 โอเค สองตัวแน่นอน Grandmaster ปักไป Master ปักไป อ่ะ ปักไป โอเค <laughs> เอ้ย มันอันแค่นี้เหรอ ถามจริง อันนี้มันโตอย่างอ่ะทุกคน โตแล้วเหรอ ยังไม่โตสุดนี่นา โอ้ ต้องรออีกนะคะเนี่ย เพราะว่าถ้ามันโตสุดเนี่ย มันจะโตแบบมาก มันจะแบบเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ยังไม่โตสุด แต่ว่าถือว่าใหญ่อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าลองกับน้องหนามเนี่ยจะโตมากกว่านี้หรือเปล่า อย่างนี้เดี๋ยว ไหนๆบุ๋มก็ปลูกอันนี้มาแหละ มันมีพืชอีกอันนึงนะคะ ที่จะเป็นอันนี้ มันคือเกรมรูท ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็ใส่ปลูกเกรมรูทไปเลย Grimroot seed บุ๋มมีอันนึงพอดีทุกคน โอ้โห โอ้โห ปลูกไป ไม่ใช่เลยนะ สปริงเกอร์มันยังเหลืออยู่นะคะ กว่าจะรออันนี้โต อันนี้โตได้พอดี ปลูกไปเลยสองอันพร้อมกัน แต่จุดประสงค์หลักคืออยากปลูกอันนั้นนะคะ อยากปลูกอันนี้แต่มันต้องรอกว่ามันจะโตเสร็จ โอ้โห มันใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้ มันใหญ่จริงทุกคน โอ้ย โอ้ย มันใหญ่จริง ตอนแรกนึกว่าปลูกได้นิดเดียว ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ขอนอนใกล้ๆกันลูกนอนโอ้โหนอนนอนนอน ชึบอ่าโอเค ได้อยู่มารอเจ้าไทรเซราทอปวิ่งชนกันค่ะ ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ต้นยังไงก็ต้องมาชนอันนี้แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะปัก master ไปปัก godly ไป ปักไปเลย ปุ้ง ฮะ แค่นี้เหรอ โอ้ ได้ออกมาหนึ่งผลถ้วนนะคะไอเราคาดหวังไง อันนี้คือโตเต็มที่ยังเนี่ยบุ๋มขอใส่สเปรย์ที่บุ๋มมีนะคะทุกคน ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ไปติดครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ใส่ เวทไปด้วยไป ใส่อะไรอีกดีนะคาวทัช คาวทัชยังไม่มีหรอปิว ได้ประมาณนี้นะคะไปดูราคาสิ ปึ๊บเออเก็บมาแล้ว อันเมื่อกี้ร้อยสิบหกกิโลเลยนะคะทุกคนปึ้งโอ้โห โคตรใหญ่โคตรบึ้มเลยค่ะโอ้ ใหญ่เกินคุณพี่ ใหญ่แบบฮะ ปึ๊บ how much สามร้อยล้านนะคะเมื่อกี้ร้อยสิบ หก อืมอันนี้จะอยู่ที่ประมาณสิบล้านนะคะถ้าหากเป็นแบบไม่ได้ติดสถานะใดๆแต่พอบุ๋มใส่ทุกอย่างที่เป็นสถานะเข้ามาแล้วได้ประมาณสามร้อยล้านนั่นเองค่ะทุกคนโอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะต่อไปเรามาดูอันนี้กันหน่อย <laughs> เรามาดูสิ่งนี้กันนะคะน้องเก็บยังไม่ได้หรอบุ๋มนึกว่าน้องโตแล้วนะเนี่ย โอเคงั้นก็ไว้ตรงนี้ก่อนเราไปทำอันนี้กันต่อ ทำนึงนะไว้มุมมุม ต่อไปบุ๋มจะไม่ใช้น้องแมวและบุ๋มจะเก็บให้หมด และเราจะใช้เม่นแดงนะคะเอ้าไทรเซราทอปต้องใช้อยู่ <laughs> ไม่งั้นไม่โต ไทรเซราทอปแล้วก็ เม่นแดงนะคะทั้งหมดก็มีค่อนข้างหลายตัวอยู่เหมือนกันบุ๋มมีเม่นแดงเนี่ยประมาณห้าตัวอืมเพราะว่าสล็อตเก็บของบุ๋มตอนแรกมันมีแค่หกไงก็เลย <laughs> เลยซื้อกันมาแค่ห้าแล้วก็มีไทรเซราทอปตัวหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะรอแค่ไทรเซราทอปจนถึงน้องจะวิ่งนะคะแล้วเราก็มาดูกันว่าน้องเม่นแดงเนี่ยจะช่วยได้มากแค่ไหนเพราะว่าบุ๋มเชื่อว่าเนี่ยมันเป็นพืชที่มีหนามดังนั้นมันต้อง combo กับเจ้าน้องเม่นแดงได้แน่ๆนะคะทุกคน โอเคอันนี้เราจะใช้สปริงเกอร์ช่วยนะคะแล้วก็รอน้องมาชน combo ไปกับสปริงเกอร์นะคะไม่รู้ว่าจะใหญ่สู้อันเมื่อกี้ไหมต้องมาลองดูกันสี่ สาม สอง หนึ่งมา ขอแบบช่ำๆ ปุ้ง โอ้ โอเค ใหญ่อยู่นะ ก็ใหญ่ประมาณเท่าๆกับเมื่อกี้เลยค่ะทุกคน แต่แบบมันไม่ใหญ่ทันทีอ่ะ <laughs> เอานี่ไง บุ๋มเจอแล้วที่ดูราคาสามล้าน อืม แปลว่าเล็กกว่า เพราะว่าเมื่อกี้เดิมๆมันจะอยู่ที่สิบล้านเนี่ยค่ะทุกคน มันใหญ่ได้มากกว่านี้ โอเค งั้นระหว่างรอแป๊บนึงนะ บุ๋มจะลองอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ต้องรอให้เจ้าตัวนี้มันเหลือเวลาน้อยๆก่อน อ่ะ เอ้า โตใหม่ โอเค <laughs> เมื่อกี้เก็บทันพอดี อ่ะ รอบนี้กี่อันเนี่ย อืม รอบนี้ก็สามล้านแปดอ่ะ มัน มันน่าจะโตไม่เกินนี้นะคะ เมื่อกี้เก็บได้มาประมาณหกสิบห้ากิโลกรัม งั้นบุ๋มคิดว่าใช้เป็นน้องแมวมูลน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะลองแมวมูลกันอีกสักรอบหนึ่ง เพื่อความชัวร์ว่า เอ้ย มันได้จริงนะ ว่าง ว่าง ไป ไป แมวมูลทั้งห้าของเรา very good ต่อไปเราก็รอค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะลองแบบไม่ใช้สปริงเกอร์ดูนะคะ ว่ามันจะโตได้แค่ไหนเนาะ ถ้าหากเราให้น้องแบบนอนทับกันสักสองตัวสามตัว ถ้าเป็นไปได้ ไม่แน่ใจ ถ้ามีแพนเค้กอาจจะง่ายกว่านี้ แต่แบบ ไม่มีแพนเค้กอ่ะ สอง โอเค มารอดูค่ะ อันนี้ได้แค่สองตัวนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน มาแล้ว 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 แบบไม่ใช้สปริงเกอร์ด้วย ปุ้ง ฮะ แค่นี้เลย <laughs> ใช่เหรอ สงสัยต้องได้ลองอีกรอบค่ะ มา ปึ๊บ นอน โอ้โห ตัวพวกนี้นอนเร็ว อ่ะ โอเค ได้มากสุดแค่นี้ อ่ะ จัดมา เสียดาย ถ้าได้สักสามตัวอาจจะเห็นความต่างกว่านี้นะคะ โอ้ โอ้ย โตอยู่ โอ้ ว่าไป แต่แบบว่าไม่มีสปริงเกอร์ค่อนข้างโตยากนิดนึงนะคะ หรือไม่แน่ถ้าหากเป็นพวกแมวส้มที่แบบเป็นแมวส้มยักษ์อะ บุ๋มว่าอาจจะทำให้น้องโตได้มากกว่านี้นะ อันนี้เป็นเป็นแค่ moon cat ตัวเล็กๆนะคะทุกคน เออ เดี๋ยวขอดูราคา อ่ะ เดี๋ยวลองล้าน อืม ได้ประมาณหนึ่งล้าน ก็ถือว่า นะ <laughs> มันโตแต่ต้นน่ะทุกคน <laughs> นึกว่าจะโตมากกว่านี้ งั้นอีกรอบนึงเดี๋ยวบุ๋มจะลองแบบเดิมนะคะ ที่เราเคยทำทำกันก็คือใช้สปริงเกอร์เนาะ แต่ว่ารอบนี้จะไม่ได้ใช้ตัว Grand Master Sprinkler เพราะว่าบุ๋มไม่มีแล้ว บุ๋มเหลือแค่ Master กับ Godly แล้วก็แบบธรรมดาเนี่ยค่ะทุกคน อ่ะ มาลองอีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้าย <laughs> นอนใกล้ๆกันได้ไหม ชึบ นอนตรงนี้หมดเลย สามตัว สามตัว ขอสามตัว Master Godly Advanced Basic โอเค มา สามตัวค่ะทุกคน ปุ้ม โอ้ <laughs> ได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะสู้อันแรกที่เราทำได้หรือเปล่านะคะ กับร้อยสิบหกกิโล อันนี้บุ๋มจะดูราคาเลยแล้วกันนะคะทุกคน คืออันนั้นเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสิบล้านใช่ไหม เอ้า สิบล้านแปดแสนเหมือนกันค่ะทุกคน อาจจะโตกว่ากันนิดนึง แต่มันก็ประมาณร้อยกิโลเหมือนเดิมนั่นเอง ซึ่งเอาตรงๆนะ บุ๋มคิดว่าสูตรแมวมูลเนี่ยน่าจะใช้ได้ง่ายกว่าสูตรน้องเม่นแดงนะคะ แต่ถ้าหากน้องมีน้องเม่นแดงที่มากพอก็อาจจะได้โตกว่านี้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ได้ทั้งสองสูตรเลย ดังนั้นก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบสูตรไหนแล้วกันนะ ก็สำหรับส่วนตัวบุ๋มชอบแมวมูลที่สุดแหละ เพราะว่าน้องแบบ <laughs> โตเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากเป็นพวกแมวส้มยักษ์เนี่ย อันนี้น่าลองนะคะ แต่ว่าบุ๋มไม่มีไง เออ ก็ถ้าหากใครมีก็ไปลองทำดูแล้วกันนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะทุกคนสำหรับต้น Princessthorn นะคะ ทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย วู้ฮู้